เมื่อกี้นี้ที่เราถามกันไปเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาต่างๆเนี่ยที่ที่มีข่าวออกมาเนี่ย ตกลงแล้ว เงินบริจาคมันถูกออกไปซื้อที่ดินและอสังหาจริงใช่ไหม
จริงครับ ยืนยันครับ
คุณเอาหลักฐานที่ไหนมา
เรื่องนี้จริงครับ หลักฐานที่ไหนใช่ไหมหลักฐานก็คือจากที่ผมเนี่ย
อืม
ไป อย่างอย่างอย่างเอาเอาเรื่องแรกก่อนอย่างที่ดินนะครับ เราก็คนในจังหวัดลพบุรีเนี่ยส่วนมากก็จะเห็นกันว่าพุทธสถานอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ทางไปโคกสำโรงหนองม่วง โคกเจริญหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งโคกตูม นะครับ แม้กระทั่งสนามฟุตบอลนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ที่ คนในจังหวัดลพบุรีทราบกันดีนะครับ อยู่ติดๆแถวๆ พื้นที่ใกล้ๆกับ วัดพระบาทน้ำพุนี่ครับเลยไปนิดนึงก่อนจะไปถึงทางสระบุรีครับ
อืม
ซึ่งคนในจังหวัดจะทราบกันดีครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าในข่าวน่าจะ น่าจะรู้พื้นที่กันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้
ครับเดี๋ยวเราโฟกัสกันเลยนะฮะเดี๋ยวขอภาพภาพของคนโฟนอินด้วยเขาเลือกของเขาเองนะฮะ เอาภาพคนโฟนอินขึ้นมาเลย ก็คือภาพนี้ คือ เอ่อคุณจะไปปั่นอะไรเรื่องของคุณนะผมไม่รับทราบแต่คุณบอกว่าคุณอยากใช้ภาพนี้ในการออกอากาศคุณรับผิดชอบนะเป็นภาพของคนเข็นลิง นะฮะมันจะสื่ออะไรผมไม่แน่ใจ คุณทำไมถึงใช้ภาพนี้นะฮะในการมาออกอากาศคุณจะสื่ออะไร
คืออย่างนี้พี่ จริงๆแล้วอะ โครงการของลพบุรีเนี่ย มันมีด้วยกันเยอะ เยอะมากด้วย แล้ววันนี้ผมเชื่อว่าถ้าคนติดตามข่าวตามเพจต่างๆนะครับจะเห็นว่า มันเชื่อมโยงกันยังไงบ้างนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยเกริ่นไว้รอบหนึ่งแล้วว่า มันไม่ได้จบแค่วัดแน่นอนเพราะว่าโครงการต่างๆมีการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ ส่วนของข้าราชการแล้วก็ ผู้นำหรือนักการเมืองท้องถิ่นด้วย ซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นข่าวอยู่แล้วครับเรื่องนี้ไม่น่าจะพูดเยอะนะครับเห็นกันอยู่ตามหน้าข่าวครับวันนี้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไล่เป็นข้อๆเนาะก่อนจะไปเรื่องของลิงเนาะเพราะว่าลพบุรีเป็นเมืองลิงแล้วคนก็ค่อนข้างจะสงสัยโครงการเกี่ยวกับลิงว่าจะเกี่ยวข้องกับวัดพระบาทน้ำพุไหมหรือว่ามันจะเกี่ยวกันยังไงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะต้องเล่าเรื่องนี้ด้วยนะแต่ผมจะไล่เป็นข้อๆก่อน นะฮะ ข้อแรกที่บอกว่าเกี่ยวโยงกับโรงแรมลพบุรีอินหน้าสนามกีฬาลพบุรีอันนี้โหนกระแสเขาบอกว่า
ได้ครับได้ครับ
ข้อมูลเนี่ยประมาณสามสิบห้าล้านบาท อันนี้คุณมีข้อมูลไหมฮะมันเกี่ยวมันเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุมันเกี่ยวกับเงินบริจาคจริงเหรอฮะ
ลพบุรีอินเนี่ยครับที่ผมเช็คมาจากคนที่เชื่อถือได้นะครับ มันตัวเลขมันสูงกว่านี้ประมาณเท่าหนึ่งอะครับ
แล้วมันเชื่อมโยงยังไงกับเงินบริจาคครับมันเชื่อมกันยังไง
คือก่อนหน้านี้โรงแรมเนี้ยถ้าใครมาที่หน้าสนามกีฬาพระราเมศวรนะครับจะทราบดีว่าโรงแรมเนี้ยมันค่อนข้างทรุดโทรมแล้วก็ เอ่อน่าจะ พูดง่ายๆถ้าถ้าศัพท์แถวๆคนลพบุรีก็คือเจ๊งอะครับ
อืม
แล้วอยู่ๆมันก็บูมขึ้นมาแล้วก็ โรงแรมแล้วก็ชื่อเนี้ยมันก็มีผุดขึ้นมาอีก อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสนามฟุตบอลนะครับ
อืม
ซึ่ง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 ใครไปก็จะเห็นว่ามันมันคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ชื่อก็จะสอดคล้องกันอยู่
ครับ เอาอย่างนี้ถ้าเจ้าหน้าที่ลงกองปราบลง
นะครับ
จะพบหลักฐานที่เชื่อมโยงใช่ไหม
เชื่อมอยู่แล้วครับตอนนี้ผมน่าจะผมคิดว่าเขาเจอแล้วด้วยนะตอนนี้น่ามั่นใจว่าเจอแล้วด้วยเพราะว่าวันนี้จากที่ผมติดตามข่าวก็น่าจะน่าจะเจอจุดแล้วด้วยครับ
อืม คือ อ่ะเราอะแตะๆนะฮะคุณผู้ชมเราแตะๆแล้วก็คนที่จะพูดได้เต็มปากก็คือเจ้าหน้าที่ส่วนคนเมืองลิงที่พูดอยู่เนี่ยเขาเป็นคนอยู่ในพื้นที่เขาพูดสิ่งที่เขาเห็นเขาพูดสิ่งที่เขาเจอนะฮะอีกอันหนึ่งโรงเรียนกำจรวิทย์ อันนี้เกี่ยวด้วยเหรอ
กำจรวิทย์เนี่ย เอ่อคืออย่างนี้ ความโชคดีของผมก็คือเจ้าของเก่า ก็จะเป็นเพื่อนกับ ทางกลุ่มน้องๆหรือว่ากลุ่มคนที่ผมรู้จัก เจ้าของโรงเรียนกำจรวิทย์เก่าอะครับซึ่งบ้านก็
ครับ
เอ่อไปเส้นทางถ้าพูดง่ายๆก็คือไปเส้นสระบุรีคนจะเห็นกันอยู่ว่าอยู่ตรงไหนซึ่งคนส่วนใหญ่จะทราบดีเพราะว่าหลังใหญ่มาก
ฮะ ฮะ ครับ อืม
เอ่อ ปัจจุบันเนี้ยจากที่ผมทราบมานะครับด้วยความที่ว่าอยู่อยู่หลังบ้านผมแหละโรงเรียนเนี้ย
ครับ
อืมซึ่งผมเคยส่ง แคปชั่นแผนที่ให้พี่ดูแล้วมันจะห่างกันแค่ประมาณไม่ไม่กี่นาทีสองสามนาทีสี่นาทีประมาณนี้ครับ
ครับ
คือ ที่ผมเช็คมาล่าสุดนะเอาล่าสุดเลย เออเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังยืนยันกับผมว่ายังเป็นชื่อเจ้าของเดิมอยู่ แต่ผมไม่มั่นใจว่าปัจจุบันเนี้ย ก่อนที่เป็นข่าวเนี่ยมีการสับเปลี่ยนแล้วหรือยัง
อืม
ประมาณนี้ครับแต่
ครับ
แต่การเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนหรือการเทคโอเวอร์ก็คือ
อืม
เขารู้กันอยู่ว่าเป็นของใครครับผมเชื่อว่าเส้นเส้นเงินถึงแน่นอนอันนี้น่าจะอยู่ในในข่าวเกือบวันนี้วันนี้เห็นในข่าวจะเห็นรู้เลยครับว่าว่าโยงกันหมดละ
ครับ แล้ว ครับ อืมและเรื่องของที่ดินต่างๆนานาเนี่ยอันนี้ก็โยงเห็นเส้นเงินใช่ไหมฮะ
ผมว่าเกินสองสองพันไร่ตามข่าวนะผมว่าเกินนะมันไม่ใช่
อืมอืม
เพราะว่าที่ผมทราบมาเฉพาะเส้นย่านเอ่อหนองม่วงหรือขึ้นไปทางเหนือทางเหนือขึ้นไปอะครับทางเหนือของลพบุรีขึ้นไปเนี่ย มันแทบจะเหมาเหมาพื้นที่อยู่แล้วนะตามข้างทางไปอะครับ
อืม
ผมว่าเกินนะรวมถึงสนามบอลหรืออื่นๆด้วยในการเอ่อทำการก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับผมว่าเกินนะสองพันไร่
อืม คือ
ตามข่าวผมผมว่าไม่ใช่อ่ะผมว่ามันมันน้อยไป
ฮะ ที่บอกว่าคนลพบุรีเขารู้กันเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ใช่เรื่องใหม่ของคนลพบุรีเลยใช่ไหมเขารู้กันมายาวนานแล้วก็เห็นบางคนตอนนี้ทำคอนเทนต์เรื่องของเอาเงินบริจาคไปปล่อยเงินกู้
ก็
อันนี้มันความจริงมันเป็นยังไงฮะ
อันนี้เขารู้กันมานานแล้วพี่มันมีการเชื่อมโยงกันมานานแล้วเรื่องเรื่องเงินกู้เนี่ยเพราะว่าถ้าคนในพื้นที่เนี่ยจะรู้เลยว่าแหล่งที่มาของเงินมาจากไหนซึ่งวันนี้ถ้าใครติดตามข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องนักการเมือง เอ่อ มันก็จะเป็นเป็นจุดที่ผมเคยเล่าไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันเชื่อมกันยังไงวันนี้น่าจะน่าจะมีคำตอบก็คือโชคดีมากที่ข่าวมันออกก่อนก็คือมันเชื่อมกันพอดีเลยกับ
อืม
กับข่าววันนี้ครับ
ครับ
นั่นคือแหล่งที่มาว่า เงินเยอะแล้วเอาไประบายยังไงนี่แหละครับคือที่มาแล้วก็คนลพบุรีส่วนใหญ่เอ่อ ที่อยู่ในจังหวัดนะครับจะทราบดีว่า แหล่งเงินน่ะ มาจากไหนแล้วก็ออกทางไหนแล้วก็ไปยังไงก็คือกลุ่มคนที่ลงวันนี้ห้าสิบจุดวันนี้
ครับ
มันก็จะเป็นแหล่งที่ทางตำรวจนั่นแหละครับสืบเส้นเงินก็ประมาณนั้นแหละครับวันนี้ตามข่าวเลย
คือ คือแสดงว่าภาพของภาพลักษณ์ของวัดพระบาทน้ำพุนะฮะคือคุณผู้ชมครับเราต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่าภาพลักษณ์คือน่าสงสาร เหมือนเงินบริจาคไม่พอเอ่อผู้ป่วยนะถ้าไม่ได้รับเงินบริจาคอาจจะแย่แล้วก็โครงการต่างๆนานาที่เกี่ยวกับเรื่องของความสงสารก็จะมีค่อนข้างเยอะแสดงว่าคำว่าเงินไม่พอเนี่ยไม่จริง เงินเยอะมากกว่าความต้องการของโครงการต่างๆอันนี้คือจริง
ใช่ครับ
ก็คือก็คือเงินเยอะกว่าโครงการที่ปั้นขึ้นมาแล้วก็มันก็เลยกลายมาเป็นอสังหาเป็นที่ดินอะไรแบบนี้อันอันนี้คือเชื่อมโยงกันแบบนั้นผมเข้าใจถูกใช่ไหม
คือเงินเนี่ยครับผมมองว่าเงินวัดมันเหลือเยอะครับเหลือเยอะจนจนไม่รู้จะเอาไประบายที่ไหนก็เลยเอาไประบายกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเอาไประบายกับธุรกิจหรือว่าการเปิดธุรกิจให้กับคนรอบข้างรอบรอบตัวหรือว่า คนไหนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับก็ต้องการมีรายได้มีอาชีพให้กับญาติพี่น้อง ก็คือเงินมันเหลือเยอะครับ
ครับ
คือเข้าธนาคารมันก็จะ
อืม
มันก็จะเป็นข้อสังเกต คือเงินสดนะครับเหมือนที่หมอบีออกรายการวันนี้ครับคือสะดวกใช้เงินสดมากกว่า
ครับ
ดังนั้น พี่ลองนึกสภาพสิพี่จำที่จำครั้งที่แล้วได้ไหมผมพูดไปเรื่องของบริจาคกับผมโดนด่าเลยนะ
อืม
ในคอมเมนต์พี่อะ
ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงครับพี่ไปหาข้อมูลมาแล้วมันเป็นจริงไหมครับเหลือจริงไหม
ก็ตามภาพที่เห็นเมื่อกี้ที่เปิดตอนช่วงต้นรายการก็คือกองกันพะเนินเทินทึก เหลือ จนต้องทิ้งเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนี่คือภาพที่อยู่ในวัดพระบาทน้ำพุจริงๆนะครับของบริจาคต่างๆจะเป็นแอลกอฮอล์เป็นถุงเป็นกระทั่งนมอัดเม็ดหรือของใช้จำเป็นต่างๆเนี่ยมันเหลือจนต้องทิ้ง อันนี้คือถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตามนั้นเลยครับก็เงินสดก็เหมือนกันครับพี่เงินสดก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นแหละครับ คือผมอ่ะมีน้องที่ทำงานอยู่อยู่ในวัดเลยครับเป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อฝ่ายตรวจสอบหรือช่วยเหลือเรื่องเรื่องการเงินปัจจุบันเนี่ยเขาเขาได้ออกมาแล้วนะครับ ก็คือดูแลเรื่องค่าภาษีค่านู่นค่านี่ที่จะต้องดำเนินการเกี่ยวกับวัดนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งเนี่ย ต้องใช้คนนับเงินเยอะอะครับ
ครับ
พี่นึกออกไหมใช้คนนับเงินเยอะอะพี่พี่ฟังฟังแล้วตกใจไหมใช้คนนับเงินเยอะปกติพี่นับเงินต้องใช้คนกี่คนนะ
อืม ฮะ ฮะ คือหน้าที่ของการนับเงินเนี่ย บางทีมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของธนาคารหรือเปล่า คือการที่มีเงินเยอะๆแบบนี้ข้อสงสัยนะคุณผู้ชมเนาะ
ใช่ ใช่
ถ้ามีเงินประมาณสักหนึ่งร้อยล้านอยู่ในมือเราจะเลือกที่จะเก็บไว้ที่วัดหรือเราจะเลือกที่จะเอาไปฝากธนาคารถ้าเป็นปุถุชนธรรมดาทั่วไปอ่ะมันต้องเข้าระบบธนาคารจริงไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
จะไม่มีใครเอาเงินอ่ะถ้าร้อยร้อยล้านเนี่ยมันคือหนึ่งร้อยกิโลนะมันคือใส่กระบะได้เต็มกระบะหนึ่งเลยนะรถกระบะเนี่ยก็คือเงินแบงค์พันเป็นปึกเป็นปึกเป็นปึกแบบนั้นน่ะคือหนึ่งเรื่องความปลอดภัยสองเรื่องของการใช้โดยที่มันตรวจสอบไม่ได้เนี่ยอันนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับระบบบริจาค อันนี้ชาวบ้านเขาเห็นใช่ไหมว่า มันไม่มีเส้นเงินที่ชัดเจนเพราะมันเป็นเรื่องของเงินสดแล้วก็เอาไปใช้จ่ายโดยที่มันไร้การควบคุมอะฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วแล้วเคยไปทักท้วงไหมคนคนที่อยู่ในพื้นที่อ่ะไปทักท้วงไหมว่าเออวัดควรเข้าระบบนะควรจะแบบว่าเออเอาเข้าธนาคารแล้วก็อ่าดีแคลร์ให้ชัดเจนว่าโอนไปไหนยังไงทำบัญชีให้ชัดเจนเพราะว่าถ้าเป็นเงินสดอ่ะมันมันเช็คอะไรไม่ได้เลยนะ
มันมีคนเคยทักท้วงเคย เอ่อสอบถามแล้วก็ ยืนยันไปว่าทำไมไม่ทำแบบนี้แบบนี้ให้มันถูกต้อง แล้วถ้าเกิดคนไหนที่มีปัญหามากๆหรือว่าสงสัยเยอะๆสอบถามเช่นยกตัวอย่างโรงเรียนกำจรวิทย์ของใครอ่าโรงโรงแรมลพบุรีอินของใครหรือ เอ่อรีเจนเนี่ยที่ทุกคนรู้จักกันในจังหวัดลพบุรีที่กำลังเพิ่มเพิ่มบูมบูมขึ้นมาเนี่ยเป็นของใครเนี่ยแล้วนักข่าวคนนั้นถูกยิงเป็นพี่พี่จะกล้าถามไหม
กูเลิกกูเลิกรายการเลยมาจั่วทำไมอ่ะมาจั่วทำไมอ่ะหาส้นตีนให้อีกแล้วนะฮะอย่าอย่าจั่วอย่าจั่วอะไรที่มันโดนไปแล้วก็ให้เขาโดนไปส่วนเราก็ถือว่าเราพูดเล่าสู่กันฟัง คือคือมันพูดไม่ได้เลยเหรอ อ่ะผมถามคุณนิดนึงไอ้คนเมืองลิงคนเนี้ยมันแตะไม่ได้มันพูดไม่ได้
อืม
มันขนาดว่าใครพูดใครแตะ ก็จะต้องเจออย่างนักข่าวที่เจอแบบนี้เหรอมันมันแตะไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ไม่งั้นไม่งั้นเขาแตะไปนานแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับคือผมเกิดมาตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็ได้ยินชื่อนี้แล้วก็หลวงพ่อเนี่ยมาพร้อมกับ กับชื่อนี้มาตั้งแต่ผมเกิดอยู่แล้วครับ
อืม
ที่ผมจำความได้ครับตั้งแต่สมัยเรียน เรียนที่มหาลัยที่ ที่ลพบุรีละแล้วก็
ครับ
ไปทำงานที่อื่นจนกลับมาลพบุรีอีกรอบนึงก็ยังได้ยินชื่อนี้อยู่
อืม
แล้วแล้วก็ยินได้ยินควบคู่กันไป ถ้าใครดูคลิปดูอะไรที่ทางทางคลิปเพจเอามาดูก็จะเห็นว่าก็จะควบคู่กันไปด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็จะเดินไปด้วยกัน ทั้งสองทั้งสองสามคนที่เห็นในคลิปอะไรครับ
อืม ฮะ
คนลพบุรีจะจะรู้ครับว่าคือใครครับ คนลพบุรีรู้หมด
ครับ ผมถามถึงเครือญาติ
วันนี้วันนี้วันนี้ <laughs> วันนี้ผมว่าทุกคนน่ะ น่าจะถึงบางอ้อกันหมดนะครับ
มันก็บางอ้อกันทั้งประเทศแหละเพราะว่าอะไรหลักฐานอะไรต่างๆนานามันก็ออกมาค่อนข้างเยอะหมอบีวันนี้ก็ไปโดนเชือดในรายการโหนกระแสหลายๆปมชาวบ้านเขาก็รู้กันหมดแล้วแหละว่าโอ้โหพูดในสไตล์แบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วจบลงที่ไหนยังไงอ่ะตอนนี้คือเราต้องตามความจริงนะทุกคนผมไม่ได้อะไรกับหลวงพ่อนะฮะผมแบบบริจาคเยอะด้วยนะที่บ้านก็บริจาคตลอดเลยแต่วันนี้สิ่งที่หลวงพ่อต้องพูดก็คือความจริงนะครับหลวงพ่อต้องพูดเส้นทางทางการเงินให้ได้หมดครับว่า
ใช่ใช่
รับเงินเนี่ยจากหมอบีมาหมอบีเนี่ยถอนมาเป็นเงินสดหลวงพ่อรับมาหลวงพ่อเคยนับไหมว่ารับมาเท่าไหร่แล้วรับมาแล้วเนี่ยมันไปถึงใครมันโอนไปถึงใครมันไปซื้อที่ดินผ่านใครหรือว่ามันไปเป็นอสังหาริมทรัพย์ผ่านใครอันเนี้ย จุดเดียวที่จะทำให้เรื่องนี้กระจ่างชัดก็คือหลวงพ่อออกมาพูดใช่ไหมครับคนเมืองลิง ต้องหลวงพ่อพูด
ถูกต้องครับ
ต้องหลวงพ่อพูดรูปเดียวคนอื่นพูดไม่ได้จริงไหมฮะ
แต่ปัญหาแต่ปัญหาตอนนี้คือหลวงพ่อปิดวาจาสิครับพี่
ปิดไม่ได้สิเดี๋ยวบิ๊กเต่า ลงอ่ะเดี๋ยวกองปราบลงอ่ะจะมาปิดวาจายังไงอ่ะคือตำรวจลงก็ปิดวาจาไม่ได้แล้วนะ
เมื่อ เมื่อเช้า เมื่อเช้าไป ไปทำธุระแต่เช้ามืดตกใจเหมือนกันครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม
อยู่อยู่หน้าบ้านเนี่ยครับ
คือ คือ คือคือคนเมืองลิงท่านเนี้ยเขาก็อยู่แถววัดนั่นแหละคุณผู้ชมเขาเลยเห็นเขารู้หมดแล้วเขาก็เขาก็เสือกด้วยแหละนะครับ เขาก็อยากรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้ของรายการที่ได้คนเผือกเผือกเสือกๆในพื้นที่
เป็นหมอพี่
ไป
ผมมันมีหมอบี ผมหมอบริจาคครับ
ฮะ
ผมชื่อหมอบริจาค
เป็นหมอบริจาค อันนั้นหมอบีคือตอนนี้คำว่าบริจาคอ่ะมันเป็นคำที่น่าสยดสยองเนาะบริจาคปุ๊บกูจะติดคุกหรือเปล่าบริจาคปุ๊บกูจะนู่นนี่หรือเปล่าและวันนี้หมอบีไปพูดนะครับว่าโครงการทั้งหมดอ่ะเนี่ยคนเมืองลิงพูดนะหมอบีพูดพูดนะฮะว่า
ใช่ครับ
โอ้โห หลวงพ่อไม่รู้กฎหมาย หมอบีไม่รู้กฎหมายทำไปด้วยเจตนารมณ์ที่ดีผมขอพูดตรงนี้นะครับว่าเจตนารมณ์กับกฎหมายเนี่ยต่อให้เจตนารมณ์ดียังไงแต่ผิดกฎหมายก็ติดคุกอยู่ดีใช่ไหมฮะ คนเมืองลิงครับ
ถูกต้องครับ ครับ
คุณเข้าใจในเจตนารมณ์ที่ดีใช่ไหมคือวัดก็คงมีเจตนารมณ์ที่ดีหลวงพ่อมีเจตนารมณ์ที่ดีหมอบีมีเจตนารมณ์ที่ดีแต่สุดท้ายเจตนารมณ์ที่ดีมันผิดกฎหมายมันก็ไอคุกคุกนะเว้ย
ใช่ครับ
คือต่อให้ทำดียังไงความดีมันไม่ได้มาโค่นล้มผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายคือผิดกฎหมายจะทำความดีมาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีแต่ทำผิดกฎหมายครั้งเดียวก็ติดคุกได้เหมือนกันจริงไหมฮะ
ใช่ครับคืออย่างนี้พี่ปกติครับวัดหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานนะครับมันจะมีพรบคุ้มครองอยู่อย่างอย่างเคสของวัดนี่ก็จะมีพรบสงฆ์นะครับซึ่งซึ่งไม่ว่าจะเป็นระเบียบหรือว่าการจัดการของภายในวัดนะครับจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อนี้ครับถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามนะครับอย่างหลวงพ่อเนี่ยครับท่านก็จะ สี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดในฐานะเจ้าพนักงานด้วยนะครับหรือแม้กระทั่ง พนักงานในวัดนะครับ
ครับ
ก็จะโดนข้อหายักยอกทรัพย์ไหมหรือว่า
ฮะ
ฉ้อโกงประชาชนด้วยหรือเปล่าถ้าการบริจาคแล้วมีการเชิญชวนอันนี้ก็น่าห่วงนะครับอันนี้พูดกันแบบ แบบเป็นกลางนะครับผมว่าโอกาสรอดก็ ก็ก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงเกินไปละผมดูแล้วน่าจะเสี่ยงเข้าข่ายฟอกเงินไหมนี่อันนี้น่าห่วงครับ
คือ โอ้มันเยอะ มันเยอะมากเงินเยอะเท่ากับปัญหาเยอะฟอกเงินด้วยนะฮะฉ้อโกงประชาชนด้วยยักยอกทรัพย์ด้วยมันมีมันมีมาเป็นขบวนเลยอ่ะคุณผู้ชมแต่ทุกอย่างคือความจริงก็คือความจริงนะครับสิ่งที่กำลังรออยู่ก็คือ
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
เอ่อการเปิดวาจาของหลวงพ่อพูดกันตามตรงนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันผิดตรงไหนบ้างอันนี้ในโซเชียลเนี่ยไปไกลมากๆแล้วในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะอีกประเด็นหนึ่งครับที่วันนี้เนี่ยเรามีรูปลิงอยู่หน้าจอเพราะว่าคนเมืองลิงท่านนี้อยากพูดแทนลิง น่าจะเป็นรายการแรกในประเทศไทยที่เออเองจะพูดแทนลิงใช่ไหม ลิงมันก็เจี๊ยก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 มันก็ไม่รู้หาอะไรของมันหรอกก็เรานึกถึงลพบุรีเราก็นึกถึงลิงนึกถึงความวุ่นวายลิงแม่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเป็นปัญหาเมืองที่แบบเอ้ยจะย้ายลิงยังไงจะทำเมืองให้ลิงอยู่ยังไงต่างๆนานาสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ลิงอาจจะอยากพูดบางสิ่งบางอย่างก็ได้งั้นคุณเป็นตัวแทนของลิงคุณอยากจะพูดแทนลิงคุณเชิญเลย
คือก่อนหน้านี้ครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก ช่วงของท้ายๆของปลายปีที่แล้วนะครับ ปัญหาที่คนทั่วประเทศไทยเห็นกันก็คือปัญหาของลิงนะครับลิงอาละวาดในจังหวัดลพบุรีทำลายของทำลายรถทำให้เมืองเนี่ยเสื่อมโทรมพอสมควรนะครับ ทีนี้ที่ผมอยากจะพูดแทนลิงก็คือว่าลิงนะครับ เขาไม่ได้อยากทำแบบนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่าเราอะครับไปสร้างบรรทัดฐานหรือ เราเนี่ยครับแบ่งปันเขาไม่เพียงพอหรือเปล่าหรือว่าคนเนี่ยครับไปแย่ง อาหารลิงกินไหม หรือว่าเราเจตนาปล่อยให้เขาเป็นอันธพาลหรือเปล่า ถ้าเราจัดระเบียบเขาผมเชื่อว่าลิงนะครับก็จะอยู่ของเขาได้นะครับแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยครับที่ผมบอก ทางพี่เคนโดว่าทำไมถึงชอบรูปลิงที่ห่มสีส้มสีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็คือผมจะบอกว่าคนที่ไปที่วัดนะครับ นอกจากไปทำบุญแล้วนะครับเราก็ต้อง ทำบุญบริจาคเรื่องของลิงด้วยเพราะว่าลิงที่พระบาทน้ำพุก็ยังมีอยู่นะครับปัจจุบันนี้
อืม
ยังมีพอสมควรด้วยนะครับแล้วก็มีโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับลิงนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมไปมานะ
อืม
เอ่อซื้อไอติมหนึ่งแท่งก็จะ ได้อีกหนึ่งแท่งเพื่อบริจาคให้กับลิงที่อยู่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ
ครับ
ซึ่งโครงการนี้ผมไม่ทราบว่าคนไทยทั่วประเทศทราบไหมว่ามันมีเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็การก่อสร้างเนี่ยครับก็จะจับมือร่วมกันระหว่างหน่วยงานของภาครัฐนะครับจังหวัด หรือสวนสัตว์หรือแม้กระทั่ง ผู้นำท้องถิ่นนะครับ การเมืองนักการเมืองท้องถิ่นต่างๆจับมือเพื่อสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับตอนนี้ลพบุรีนะครับจะมีจุดสร้างอยู่สองจุดนะครับก็คือโพเก้าต้นนะครับกับ
ครับ
ของวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ซึ่งคนในจังหวัดลพบุรีจะทราบดีนะครับถ้าเข้าไปก็จะเห็นอยู่นะครับค่อนข้างค่อนข้าง
อืม
เตะตาอยู่นะครับตรงนี้
ครับ
ทีนี้ผมก็อยากจะบอกว่าอย่าบอกแต่อย่าเอาแต่บริจาคให้กับ
มัน อ่า
ให้กับคนแต่ผมว่าอยากให้มีหน่วยงานมาจัดการตรงนี้ที่เป็นหน่วยงานเฉพาะเลยครับไม่ต้องไปผ่านหน่วยงานอะไรมากที่ดูแลโดยเฉพาะเพราะว่าเงินตรงนี้จะได้ถึงลิงจริงๆครับลิงจะได้ไม่ออกมาอาละวาดครับ
คือคุณจะบอกว่า
ตอนนี้เรา เรา
คุณจะบอกว่าเงินบริจาคบางทีไม่ได้ชัดเจนมันไม่ได้ถึงลิงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยบริจาคให้ลิงลิงก็ต้องได้บริจาคให้คนคนก็ต้องได้ไม่ใช่บริจาคให้ควายแล้วลิงได้บริจาคให้ลิงควายได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรเป็นอย่างนั้น
ต้อง
มันก็ควรจะให้ตรงไปตรงมาวัวควายอย่างเงี้ยจะไถ่ชีวิตวัวควายวัวควายก็ได้จะเอาเงินมาให้ลิงทำไมอ่ะเพราะว่าโครงการเป็นวัวควายจริงป่ะ
คือ ใช่ครับถูกต้องครับ
ถ้าให้ลิงก็ต้องให้ลิงเองนะตอนนี้คนเมืองลิงมองว่าการจัดระเบียบเงินบริจาคให้ลิงเนี่ยยังไม่เป๊ะอยากให้มันเป๊ะกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับดีครับถูกต้องครับอย่างเช่นการทำหมันลิงคุมกำเนิดลิงเนี่ยครับ
อืม
เราก็อยากให้มันการเงินบริจาคเนี่ยครับผมว่ามันเยอะครับอย่างอย่างสมมุตินะครับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยก็ดูแลเรื่องลิงอยู่แล้วไหนๆก็ดูแลแล้วเงินบริจาคก็ตั้งเยอะช่วยเจียดส่วนบางส่วนมาคุมกำเนิดลิงได้ไหมโดยที่ตอนนี้ปัญหาของคนจังหวัดลพบุรีก็คือ
อืม อืม
ได้ยินแล้วก็ตกใจว่าเงินทำหมันลิงไม่เพียงพอทำให้ลิงมันแพร่พันธุ์ได้เยอะขึ้นซึ่งจริงๆแล้วอะ
อืม
พอเห็นยอดเงินตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย โอ้โหเหลือเฟือมโหฬารมากทำไมมันจะไม่เพียงพอกับการเอาลิงมาฉีดทำหมันลิงมันจะได้คุมกำเนิดแล้วลิงกับคนก็อยู่ร่วมกันได้ไม่ดุร้าย
คือ คือคุณจะบอกว่ามันคล้ายๆกับเรื่องของผู้ป่วย เอช ไอ วี ที่ ไม่ข่าวออกมาว่าเงินไม่พอผู้ป่วยป่วยหนักเงินไม่พอแต่สุดท้ายเงินพอผู้ป่วยไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เหมือนกับว่าเงินในการทำหมันลิงตอนนี้มันพอแล้วมันเยอะแล้วด้วยแค่มาบริหารจัดการให้มันดี ก็พอแล้วนะฮะเงินบริจาค คือตอนนี้มันอาจจะมีรูรั่วออกไปในจุดอื่นๆหรือเปล่าก็เป็นความกังวลใจของคนลพบุรีด้วยเพราะว่ามันมีคำว่าบริจาคเมื่อไหร่อะเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีรูรั่ว คนคนลพบุรีเขาก็กังวลใจแบบนี้ใช่ไหม
คือคนลพบุรีนะครับ เชื่อไหมก่อนหน้าที่จะมีปัญหาเรื่องการไปก่อสร้างแล้วเอาลิงย้ายสำเร็จเนี่ยครับ เขาว่าทุกคนพร้อมบริจาคเพิ่มเข้าไปเพื่อฉีดวัคซีนให้ลิงเนี่ยมันมีการคุมกำเนิดและอยู่ร่วมกันได้นะแต่ว่าปรากฏว่า มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเพราะว่า มันมีข้ออ้างต่างๆนานาเต็มไปหมดแต่พอวันนี้เรามาเห็นตัวเลขต่างๆกับทางวัดที่คนบริจาคแล้วเงินเหลือรวมถึงของเหลือเนี่ยครับเราสามารถนำตรงนี้มามามาคุมกำเนิดลิงได้โดยที่ลิงเนี่ยอยู่ร่วมกับคนได้ ผมก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ครับผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ย อนาคตลิงอาจจะอยู่ร่วมกับคนได้แบบสมัยก่อนได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ ฮะอ่ะสุดท้ายครับคนลพบุรีเขากังวลใจเรื่องอะไรที่สุดตอนนี้และอยากจะให้ ความกระจ่างชัดมันเกิดขึ้นเร็วที่สุดเนี่ย เรื่องไหนฮะ
ตอนนี้คนลพบุรีนะครับจากโซเชียลนะครับทุกคนจะเห็นว่า ถ้า รัฐรัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำตรงนี้ได้สำเร็จ ลพบุรีจะเจริญขึ้นครับผมทิ้งไว้สั้นๆแค่นี้แล้วกันครับ
ครับก็ปัญหายังคงมีอยู่นะฮะคนลพบุรีก็จับตามองปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็รอดูทางออกนะครับว่าหน่วยงานรัฐที่เข้ามาดูแลเนี่ยจะมีทางออกอย่างไรแล้วก็ความจริงอะไรจะปรากฏบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะคนเมืองลิงนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ก็ได้ รับความจริงในหลายๆเรื่อง